Hit me. I've always liked to play with fire. Play with fire.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ช่อง ซี เอ็น ซี เวลากันอีกเช่นเคย เบื่อกันหรือเปล่าเนี่ยลงคลิปถี่ไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มาสอนตามตัวอย่างที่ได้เห็นไปข้างต้นเลยนะครับผมก่อนอื่นก็เอ่อเตรียมคลิปมาเหมือนเดิมจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโออะไรก็ได้แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกกดเข้าไปนะครับผมไปที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เหมือนเดิมกดเข้าไปนะครับผมอ๋อรูปเออเนี่ยแล้วมาที่จุดสามจุดนะครับผมแล้วกดที่ตัว F บรรทัดตรงนี้นะครับมันจะทำให้เอ่อไอ้สี่เหลี่ยมที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นี้เต็มจอแล้วให้คุณผู้ชมไปที่ Effect กดเข้าไปเลยนะครับผมและเลื่อนไอ้ตรงนี้เลื่อนมาให้สุดมันจะมีไอ้คำตรงนี้อยู่ให้กดเข้าไปนะครับผมแล้วเลื่อนแล้วเลือกอันตัวนี้นะครับผมมันจะทำให้มองเห็นแบบทะลุได้อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วคุณผู้ชมก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์ไปอีกเอฟเฟกต์หนึ่งแล้วเลื่อนไปให้สุดมันจะอยู่ข้างๆกันนะครับเป็นตัวนี้รูปส้มที่มีสองสีแบบนี้นะครับผมกดเข้าไป <laughs> แล้วก็ให้คุณผู้ชมกดไปที่เอฟเฟกต์นะครับผมกดเปิดไปมันจะเป็นแบบนี้แล้วให้คุณผู้ชมกดกลับมาแล้วไปที่เอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่งมันต้องใช้สามเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอ๊ะลิ้นพันไปหมดแล้วเออไปที่ไปที่ Cool and Light รูปสีส้มตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีแถวตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมกดปุ๊บดึงขึ้นมาโอเคนะปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้แล้วคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมว่าอยากให้มันเป็นสีอะไรก็กดที่เอฟเฟกต์ที่เราเพิ่งขยับมันไปเมื่อกี้นี้มันจะมีให้สีเอ้ยมันก็จะมีสีให้เลือกอะไรแบบนี้ก็อะไรประมาณนี้แล้วพอคุณผู้ชมได้แบบนี้ใช่ไหมให้คุณผู้ชมกดย้อนกลับมาอีกทีนึงกดย้อนกลับมาเลยแล้วมาที่อันนี้กดเข้าไปนะครับผมคุณผู้ชมจะเห็นตรงเลขและบรรทัดตรงนี้ที่เขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขีดแบบนี้ให้ผู้ชมลองเอ่อกะเวลาล่วงหน้าประมาณสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาร์กไปที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดึงกลับไปไว้ข้างหน้าเอ้ยดึงข้างหน้าคลิปแบบนี้อะไรแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็กดดึงกลับมาอีกก็ได้ให้มันเป็นการปิดคลิปแบบให้มันให้มันเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็หายทำไมคลิปมันเป็นแบบนี้วะอ๋ออ๋ออ๋อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวตัดให้มันเท่ากันก่อนผมลืมตัด โอเค เดี๋ยวขอแก้อะไรนิดนึง ดึงกลับมาใหม่ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะแล้วแต่คุณผู้ชมจะปรับน้อยปรับมากก็แล้วแต่เลยมันก็จะได้ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับผม หรือคุณผู้ชมจะเอ่อ เอ่อจะทำ <laughs> คือตรงนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะเล่นยังไง ก็นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป นะครับผม